สปชคันที่สี่มีผู้ป่วยโรคหัวใจเตรียมความพร้อมไว้ด้วยเปลี่ยน
ครบสองนาทีเช็คพอด้วยค่ะ ไกลไหมคะเนี่ย
อีกห้าร้อยเมตรถึงโรงพยาบาลให้เตรียมความพร้อมไว้ด้วยเปลี่ยน
ก็มันไปไม่ได้เนี่ยรออีกแป๊บหนึ่งไม่ได้หรือไงอะ
น้องเราขวางทางเลี้ยวเขาอะ พี่ว่าเราเลี้ยวซ้ายไปก่อนไหมแล้วก็ไปหาที่กลับรถข้างหน้าเอา
เอาจริงนะพี่ไม่รู้ว่ามีคนไข้จริงหรือเปล่า
ซี พี อาร์ ต่อเลยค่ะ ไม่มีสัญญาณชีพแล้วเช็คชีพจรอีกทีค่ะ
ส้ม
คิดเสมอว่าอาจเป็นญาติของคุณอยู่บนรถกู้ชีพที่คุณไม่หลีกทางให้ บาดเจ็บป่วยฉุกเฉินโทร หนึ่งหกหกเก้า ฟรีทั่วประเทศ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมพีรพจน์ยอดยิ่งกับการติดตามข่าวสารที่น่าสนใจรอบรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ซึ่งออกอากาศทางช่อง Skyline Cable ที วี จังหวัดมหาสารคามนะครับ คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ได้จัดโครงการปลูกต้นไม้ถวายพ่อ เนื่องในวโรกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบเจ็ด พรรษา ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พร้อมสร้างเครือข่ายอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับ เมื่อวันจันทร์ที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลกู่สันตรัตน์จัดกิจกรรมโครงการปลูกต้นไม้ถวายพ่อ โดยมีนายพดุงศักดิ์อิ่มเอิบ นายอำเภอนาดูน เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ โดยดรวิทยาเจริญสิริ คณบดีคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม เป็นผู้กล่าวรายงานครับ นอกจากนี้ยังได้รับความร่วมมือจากคณาจารย์ ผู้นำชุมชน ตลอดจนนักศึกษาจำนวนกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบห้า คน ร่วมกันปลูกต้นไม้ยืนต้น อาทิ ต้นพยุง ต้นประดู่ และต้นราชพฤกษ์ ณ องค์การบริหารส่วนตำบลกู่สันตรัตน์ ตำบลกู่สันตรัตน์ อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคาม เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวโรกาสที่เป็นมิ่งมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบเจ็ด พรรษา ในวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ ดรวิทยาเจริญสิริ คณบดีคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามกล่าวว่า โครงการปลูกต้นไม้ถวายพ่อ เป็นโครงการจุดเริ่มต้นในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และเป็นการจัดการสิ่งแวดล้อม โดยการเพิ่มพื้นที่สีเขียวในชุมชน อีกทั้งเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน และเครือข่ายอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับ ทั้งนี้ในการจัดกิจกรรมโครงการดังกล่าวขึ้น เพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีต่อสถาบัน และถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวโรกาสที่เป็นมิ่งมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบเจ็ด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และเพื่อเป็นการจัดการสิ่งแวดล้อมเมือง เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้ชุมชน ตลอดจนเป็นการสร้างความเข้มแข็ง และสร้างความรักสามัคคีในชุมชน เพื่อให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมสาธารณประโยชน์ พร้อมทั้งเป็นการสร้างเครือข่ายการเรียนรู้ทางวิชาการในด้านต่างๆ ที่จะร่วมกับชุมชนต่อไปในอนาคตครับ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะครับที่ทางคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ได้จัดโครงการร่วมกับชุมชนในการปลูกต้นไม้ถวายพ่อนั่นเองนะครับ ช่วงนี้มาติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ที่น่าสนใจนะครับ โดยในวันพรุ่งนี้นั่นก็คือวันพฤหัสบดีที่ เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทางสนสมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามครับ จะได้มีการจัดสัมมนาผู้บริหารและอาจารย์แนะแนวในเขตจังหวัดร้อยแก่นสารสิน หรือจังหวัดร้อยเอ็ดขอนแก่นมหาสารคามและจังหวัดกาฬสินธุ์นั่นเองครับฝากประชาสัมพันธ์มาจากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจักริดจันทรศิริ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนหรือสนส ซึ่งท่านได้ฝากมานะครับว่าทางสำนักจะได้มีการจัดประชุมสัมมนาผู้บริหารและอาจารย์แนะแนวการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งจะจัดขึ้นในวัน พฤหัสบดีที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ส่วนสถานที่นั้นก็คืออยู่ที่ห้องประชุมเธียเตอร์ของอาคารเฉลิมพระเกียรติฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี หรืออาคาร สามสิบสี่ คณะวิทยาการจัดการนั่นเอง โดยการจัดงานในครั้งนี้นะครับก็จะมีผู้ที่เข้าร่วมประชุมสัมมนาเป็นผู้บริหารรวมไปถึงค่ะอาจารย์แนะแนวของโรงเรียนในเขตจังหวัดร้อยเอ็ด ขอนแก่น มหาสารคาม และกาฬสินธุ์ ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ครับได้รับเกียรติจากท่านรองศาสตราจารย์สมชายวงศ์เกษม อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม เป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมกันนี้ครับท่านดรเนตรชนกจันทร์สว่าง รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการ ก็จะได้แนะนำการจัดการศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามมีการชี้แจงนะครับแนวปฏิบัติการรับสมัครนักศึกษาทั้งประเภทเรียนดีและความสามารถพิเศษ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจักริดจันทรศิริผู้อำนวยการนั่นเองครับ และท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ว่าที่ พันตรีดรกิติกรบำรุงบุญ ผู้อำนวยการกองพัฒนานักศึกษา ตลอดจนการแนะนำเกี่ยวกับสาขาวิชาการจัดการเรียนการสอนต่างๆ ของทั้ง แปด คณะในมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ก็เรียกได้ว่าเป็นการเตรียมความพร้อมนะครับในการแนะแนวการศึกษา เพื่อที่จะให้นักศึกษานักเรียนนะครับที่มีความสนใจได้เข้าศึกษาในมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ในปีการศึกษาถัดไป นั่นก็คือปีการศึกษา สองพั พันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับในการนี้ก็ขอเรียนเชิญคณะผู้บริหารคณาจารย์ข้าราชการพนักงานเจ้าหน้าที่รวมไปถึงนักศึกษาที่สนใจนะครับเข้าร่วมรับฟังการประชุมสัมมนาในครั้งนี้ได้ที่ห้องประชุมเธียเตอร์ในวันพรุ่งนี้ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับก็ถือเป็นกิจกรรมดีๆที่เป็นการส่งเสริมหลักสูตรแล้วก็เชิญชวนให้คนมาเรียนที่รั้วเขียวแดงของเรานะครับ ช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงของเทศกาลออกพรรษาแล้วนะครับท่านผู้ชมในจังหวัดมหาสารคามหลายๆท่านก็คงจะเห็นนะครับในส่วนของถนนบริเวณริมคลองสมทวินนะครับซึ่งช่วงนี้ก็เต็มไปด้วยร้านค้านะครับซึ่งมีการขายโคมลอยนะครับมีการขายประทัดนะครับซึ่งเรียกได้ว่าก็เป็นการละเล่นตามประเพณีของพวกเราชาวพุทธศาสนิกชนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสถานที่และบริเวณนะครับตรงนั้นก็ถือว่าเป็นที่ที่มีความชุกชุมนะครับแล้วก็มีการจราจรที่หนาแน่นรวมไปถึงเมื่อมีการเปิดร้านขายของแบบนี้แล้วนะครับก็ทำให้มีคนเพิ่มมากขึ้นดังนั้นอยากจะฝากเตือนนะครับไปยังพี่น้องประชาชนแล้วก็นิสิตนักศึกษารวมไปถึง เยาวชนนะครับที่มีความสนใจแล้วก็อยากจะเล่นในส่วนของการเล่นประทัดหรือการปล่อยโคมลอยนะครับเพราะจะเห็นว่าในทุกๆปีครับที่อยู่ในเทศกาลที่มีการเล่นประทัดโคมลอยนะครับก็จะมีการเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นก็เลยอยากจะฝากนะครับเตือนด้วยความหวังดีนะครับเตือนระวังเรื่องประทัดดอกไม้ไฟนะครับจะเกิดการระเบิดและอาจจะสูญเสียถึงชีวิตหรือพิการได้นะครับฝากประชาสัมพันธ์มาจากสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ หก จังหวัดขอนแก่นฝากเตือนประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กๆและเยาวชนนะครับเมื่อใกล้เทศกาลออกพรรษาซึ่งก็คือช่วงนี้นะครับและก็เทศกาลลอยกระทงก็มักจะพบรายงานครับเรื่องของการบาดเจ็บเกี่ยวกับการเล่นประทัดดอกไม้ไฟรวมไปถึงโคมลอยด้วยนะครับซึ่งเหตุการณ์ส่วนใหญ่นั้นก็มักจะเกิดขึ้นจากความคึกคะนองแล้วก็ความไม่รู้เท่าทันนะครับไม่รู้ว่าอันตรายของประทัดแต่ละอย่างนั้นมีความโหดร้ายขนาดไหนนะครับบางทีจุดประทัดอยู่โยนไม่ทันจะพ้นมือเลยนะครับท่านผู้ชมเกิดการระเบิดก่อนทำให้เกิดการนิ้วขาดหรือว่าเกิดอาการบาดเจ็บกับสายตาแล้วก็ร่างกายได้นะครับในการนี้นะครับก็อยากจะฝากไปยังผู้ปกครองนะครับรวมไปถึงพ่อค้าแม่ค้าที่ทำการขายประทัดโคมลอยอยู่ที่บริเวณริมคลองสมทวินนะครับก็อยากจะให้ฝากเตือนไม่อยากจะให้ขายให้กับเด็กที่มีอายุน้อยเกินไปนะครับถ้าเกิดจะขายก็ควรจะเลือกประเภทของดอกไม้ไฟนะครับที่เป็นอันตรายน้อยที่สุดหรือว่าไม่เกิดอันตรายกับเด็กทั้งนี้ทั้งนั้นครับเด็กที่เล่นก็ควรจะมีผู้ปกครองให้คำแนะนำแล้วก็เฝ้าดูแลอย่างระมัดระวังนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือในส่วนของโคมลอยนั่นเองครับเมื่อวานนี้นะครับผมก็ได้ไปสำรวจที่บริเวณร้านค้าบริเวณริมคลองสมทวินนะครับหลายร้านด้วยกันแล้วก็มองเห็นนะฮะเนื่องจากช่วงนี้เข้าสู่บรรยากาศของฤดูหนาวแล้วก็จะมีลมนะครับพัดค่อนข้างแรงเพราะฉะนั้นนะครับในการเล่นโคมลอยนั้นหากเล่นไม่เป็นนะครับก็ควรจะมีคนที่เล่นเป็นนะครับคอยดูแลด้วยเพราะว่าเกิดการเหตุการณ์ที่โคมลอยไปติดที่เสาไฟฟ้าหรือหลังคาบ้านนะครับอาจจะเกิดเพลิงไหม้ได้ก็ด้วยความห่วงใยจาก RMU Channel ก็ฝากเฝ้าระวังกันด้วยแล้วกันนะครับเอาละครับและทั้งหมดนี้ก็คือความน่าสนใจของ RMU Channel ในวันนี้สำหรับวันนี้ผมพีรพจน์ยอดยิ่งพร้อมทีมงานคงต้องลาไปแล้วขอขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ
เขียวแดงเด่นงามเป็นศักดิ์ศรี รวมความรักสามัคคีสิ่งที่เราชูเชิด
สร้างสรรค์วิชาการเป็นเลิศประเสริฐคุณธรรมนำชุมชนพัฒนาทั่วกัน
ทูลเทิดจากศาสนาองค์มหาราชัน ราชภัฏนั้นคือมิ่งขวัญนามมหาสารคาม
ทางเราจะลำเลียงผู้ป่วยทางอากาศนะครับผมไปจากเพชรบูรณ์
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือพันธสัญญาที่สพช หรือสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ ตั้งใจที่จะให้บริการช่วยเหลือชีวิตผู้คน ทันทีที่เกิดเหตุร้ายแรงฉุกเฉิน โทรแจ้งสายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ ลมชัก ตกต้นไม้ ถูกงูกัด อุบัติเหตุ โรคประจำตัว ช็อกกระทันหัน แน่นหน้าอก หายใจไม่ออก ไม่ว่าจะเป็นญาติหรือผู้พบเห็น สามารถโทร หนึ่งหกหกเก้า ทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่ที่ชำนาญงานด้านช่วยชีวิต รวมถึงอุปกรณ์ และเครื่องมือทางการแพทย์ จะเข้าไปช่วยเหลือชีวิตได้อย่างทันท่วงที ทุกที่ทุกเวลา